สวัสดีครับ วันนี้เราพาท่านมายัง
อันนี้เป็น
อุทยานราชภัฏนะครับ เป็น อนุสรณ์สถานของบุรพกษัตริย์ ของ ประเทศไทยเรานะครับ นี่เป็นอุทยานโดยรอบ นะครับ อุทยานโดยรอบ ก็หน้าตาจะดุๆหน่อย ดุเลยแหละครับ น่าเกรงขามมาก ช่วงนี้ แสงจะไม่ค่อยได้เท่าไหร่ เนื่องจาก ฟ้าปิดครับ โอเค ครับ แต่ละพระองค์นะครับ องค์นี้คือพระ พ่อขุนรามคำแหงครับ องค์ที่สองก็เป็นพระนเรศวรมหาราช องค์ที่สามก็จะเป็นพระนารายณ์นะครับ องค์ที่สี่ก็จะเป็นพระเจ้าตากสิน ไม่ใช่ อ่าแค่ อ่าครับองค์ที่ห้าจะเป็นพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกนะครับ องค์ที่หกก็จะเป็นพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ส่วนองค์สุดท้ายจะเป็นพระจอมจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้าครับผม โอเค